ข้าวคลุกเสือป่าจานนี้เป็นสูตรที่คุณทวดของคุณขวัญคิดเลย
ก็เรียกว่าส่งต่อมาจนถึงคุณพ่อดีกว่าค่ะเมนูนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นสูตรลับเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าเราใช้น้ำพริกเผาป่าค่ะเป็นน้ำพริกเผาปกติใช่ไหมคะจะเหมือนแบบมันเลี่ยนใช่ไหมคะแต่อันนี้จะใช้เป็นน้ำพริกเผาป่าที่เราคั่วพริกมาก่อนทำให้
จ้ะ
พริกที่ใช้ไม่ได้มันเลี่ยนเหมือนปกตินะคะแล้วก็มาทำทานแหนมคู่กับเครื่องเคียงต่างๆแล้วก็คือจะอร่อยลงตัวที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ นุ้ยว่านะพอเป็นน้ำพริกเผาอ่ะที่เป็นน้ำพริกเผาป่าที่มีความแห้งอ่ะ
ครับ
เขาจะเก็บไว้ได้นานไงวันที่ออกไปแบบไปลบอ่ะเข้าใจไหม
เออ
อ่ะ
และทำไมต้องเป็นข้าวคลุกเสือป่า
คำว่าเสือป่า
ชื่อที่มาใช่ไหม
เออ
คำว่าเสือป่าก็คือมีที่มามาจาก การซ้อมรบเสือป่าในสมัยโบราณในพระราชวังสนามจันทร์ในสมัยรัชกาลที่6นะคะซึ่งคุณทวดก็เป็นพระยาจันทร์ในสมัยนั้นก็รับราชการและเรื่องราวของข้าวคลุกกับข้าวคลุกเสือป่ามันก็เลยมาเป็นเรื่องราวเดียวกันนะคะใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ มาเจอกันเลยตรงนั้น
หอมมาก
อุ้ย กลิ่นดีมากอืม
ปึ้ง อุ้ย มีความข้าวคลุกที่มีความหอมหอมพริกเผากินง่าย
อืม
ใช่
มาก
ค่ะรวมไปถึงผักที่อยู่ในนั้นด้วยก็จะมีรสเปรี้ยวหวานหอม
จ้ะ นอกจากนี้ยังจะมีข้าวยำนครปฐม
ใช่ค่ะทางนี้เลยค่ะเมนูข้าวยำนครปฐมนะคะเป็นข้าวยำภาคกลางค่ะปกติข้าวยำจะอยู่ทางใต้เนาะแต่ว่าพอมาเป็นคนภาคกลางทานก็จะมีรสเปรี้ยวหวานมากขึ้นค่ะรวมไปถึงสมุนไพรต่างๆที่เรา
ใช่ อ่ะ
ใส่นำมาใส่นะคะแล้วก็มีของดีนครปฐมไม่ว่าจะเป็นข้าวพองส้มโอมะพร้าวคั่วสามพรานค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เมนูนี้ก็คนภาคกลางก็จะทานได้อย่างแบบรู้สึกคุ้นเคยชินนะคะเพราะว่ารสสามรสเปรี้ยวหวานเค็ม
อ๋อ
ได้ความสมุนไพรนะดีกับสุขภาพ
อ่ะ
นี่เธอ
ระหว่างที่คุณนุ้ยกำลังคลุกนะฮะ
อ่ะฮะ
จ้าจ้าจ้า
แต่วันนี้มีอีกหลายเมนูเลยนะฮะ
ใช่
คุณ
เยอะมาก
ค่ะ
ขวัญแนะนำหน่อยฮะ
ข้างหน้าคุณ
ตรงนี้มีอะไร
ก็
ขวัญ
บ้างฮะ
ตอนนี้ค่ะมีเต้าหู้ทอด100 ปีด้วยนะคะสูตรลับเฉพาะในชุมชนสวนตะไคร้ค่ะผัดไทยล่าเตียงนะคะที่ได้แรงบันดาลใจจากขนมล่าเตียงค่ะกุ้งแซงว่ากุ้งนะคะเมนูนี้ก็เป็นเมนูยำสูตรโบราณค่ะแล้วก็ยำส้มโอค่ะจานนี้ห้ามพลาดเลยค่ะเพราะว่ามานครปฐมแล้วก็ทั้งทานส้ม
โอเค จ้ะ จ้ะ
อ่า
โอนะคะ ต่อมาข้างๆเป็นเมนูหมูสโรงค่ะ
อ่ะจริงๆยังมีอีกหลายเมนูเลยนะฮะแต่ว่าผมว่าคนดูอยากตามไปกินแล้วร้านอยู่
อืม
ได้ค่ะ
ที่ไหนยังไงฮะ
ก็มาเที่ยวนครปฐมนะคะแวะมาทางหลังศิลปากรค่ะมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
สวย
ครับ
ถนนสวนตะไคร้ทางไปประกันสังคมแล้วก็ใกล้กับวัดเสน่ห์ค่ะอำเภอเมืองนครปฐมค่ะใกล้กับองค์พระแค่2 กิโลเมตรค่ะก็แวะมาเที่ยวได้เลยไหว้พระเสร็จแล้วก็มาจิบชาทานอาหารไทยอร่อยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ